ค่ะก็คิดถึงแหละ joy คือต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็น passion ของเราจริงๆอะเนาะเออเพราะเรา เราชอบจริงๆอะไรเงี้ยบางอย่างก็เหมือนเดิมบางอย่างก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือแน่นอนถ้าเป็นเรื่องของแฟชั่นเรื่องเทรนด์อะไรเงี้ยคือมันเปลี่ยนไปอยู่แล้วเพราะมันคือแฟชั่นเนาะเทรนด์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศบางอย่างก็ยังฝรั่งแน่นอนเขาไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรกันละเออก็คือชิลมากแล้วเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างก็ยังยังก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นว่า เอเชียก็อาจจะยังมาไม่ครบทุกประเทศอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบคนจีนอะไรเงี้ยก็ยัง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 ไม่ยังไม่มาแบบเต็มทีมอะไรเงี้ยก็ก็อย่างที่บอกค่ะมันมันเป็นอะไรที่เราชอบอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็น energy แบบที่เราแบบ ชอบอะเออแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เอ่อออกนอกประเทศครั้งแรกตั้งแต่คลอดลูกแล้วก็รู้สึกว่าเออสามปี มันก็ที่เราไม่ได้กลับไปอะเนาะมันก็ตัวเราเองเราก็ยังมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่เราเจอในตัวเราที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันแบบ เออนี่คือเรานะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับมันชัดมันชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเหมือนยิ่งแก่ก็ยิ่งรู้ว่าเราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบแล้วไปส่งกันหมดเลยเนาะที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า ใจหายอะแต่ว่า คือลูกก็ยังก็ยังเล็กแล้วก็คนโตก็ติดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือมันต้องมันก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเออตรงนี้มันก็แบบตรงนี้มันเป็นความฝันของแม่นะลูกมันเป็นความชอบของแม่ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็รีบไปรีบกลับอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยู่เที่ยวไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ใช้เวลาทุกนาทีที่นู่นแบบคุ้มค่ามากๆอ่ะเพื่อให้ได้งานได้อะไรที่แบบว่าเออมันคุ้มกับเวลาที่เราแบบว่าเออเราเอาไม่ได้ที่เราจากลูกเรามาเลยเขาก็เข้าใจว่าแม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แม่ทำแต่ว่าเราก็บอกเขาล่วงหน้าเป็นเดือนเลยนะโดยเฉพาะพี่สายเพราะเขาติดแม่ก็ว่าว่าเอ้ยเดี๋ยวแม่จะไปนะแม่จะไปเจ็ดวันเขาก็ถามว่าเจ็ดวันนานแค่ไหนเพราะว่าเด็กเขายังไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องเวลาอะไรเงี้ยเออก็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 นานเหมือนกันนะพี่สายแบบไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งอ่ะเออก็วิดีโอคอลก็จะมีเวลาประจำคือเวลาที่เขาที่เอ่อพี่เลี้ยงไปรับที่โรงเรียนแล้วก็คุยกันในรถเพราะมันจะเป็นเวลาที่แบบเหมือนแบบเราไม่ได้นอนเขาไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีเวลานั้นนะแล้วก็ตอนตื่นเช้าแม่ตื่นเช้ามาปั๊มนมอะไรเงี้ยอยู่บนเนี่ยก็ เออก็จะได้คุยกันก็ก็โอ้ยนอนเกยกันแบบว่า <laughs> ก็ดูแลตัวเองก่อนนะตอนนี้นะช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองก่อน ค่ะแต่เขาก็มีสปิริตของความเป็นพี่แหละทั้งสองคนอะไรเงี้ยคือจริงๆหน้าเขาเปลี่ยนทุกวันแหละเด็กๆอ่ะหน้ามันจะเปลี่ยนตลอดเวลา ตรงนี้ก็มีเด็กนะ <laughs> ชมชมคิดว่าคำว่าชม is material girl มันก็อยู่กับเรามานานแล้วอะอยู่ตั้งแต่มี ไอ จี มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ จริงๆก่อนหน้าที่จะมี ไอ จี มีแพลตฟอร์มอะไรพวกเนี้ยเอ่อมันเป็นชื่อที่เราก็แอบใช้ลับๆในตัวเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าแบบพวกชื่อแบบอะไรเงี้ยเป็นนามแฝงเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะแบบว่ามันเรารู้ว่ามันมันเป็นตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็อยู่กับชื่อนี้มานานมันก็เหมือนเป็นมันก็เหมือนเป็นแบรนด์เราอะแหละอะไรเงี้ยค่ะเราพูดถึงถ้าเราทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นว่ามันจะต้อง fix ว่าเอ้ยเราจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าชมจะใช้ชื่อเนี้ยทำอะไรสักอย่างแล้วแบบว่า fix ว่ามันจะต้องเป็นแบบแบบใดแบบหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะ อาจจะยากไปอะไรเงี้ยแต่ว่า ชมก็มีความสนใจหลายอย่างอ่ะก็หยิบจับอะไรไปเรื่อย ก็รอดูแล้วกันเป็นแม่ค้าแหละคือเราเองก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่าใส่เสื้อผ้ายี่ห้อเดียวอะไรเงี้ยถูกไหมคะแต่ถามว่าอ่าอย่าง business ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ House of Abby เงี้ยมันมีการ X กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่ถามว่ามี House brand ไหมหมายถึงว่ามีแบรนด์ที่อยู่ภายใต้บริษัทเราไหมก็มีก็มีก็ก็จะมีซึมซึมแอบแอบขายซึมซึมอยู่ก็ติดตามได้อ่าเพียงแต่เราไม่ได้มาพูดแบบว่าเฮ้ยอันนี้คือแบรนด์ชมนะอะไรอย่างเงี้ยเอออ๋อจริงๆเรื่องเรื่องทริปพากันเที่ยวอะไรเงี้ยชมว่าก็คงต้องมีแหละมันก็แบบเด็กๆก็ก็ โหยหานะอะไรเงี้ยแล้วเกลก็คิดว่าสิ้นปีก็น่าจะเริ่มไปประเทศง่ายๆได้ประเทศที่แบบว่า friendly กับเด็กหน่อยที่แบบว่าเออห้องนงห้องน้ำสะดวกแบบอะไรเงี้ยเออ
จริงๆคุณแม่ไหวไหมลูกสาว
ก็ มันก็ก็ก็ถูถูกันไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็ขลุกขลักแหละมันก็ไม่มันไม่ smooth หรอกค่ะลูกต้องสามเนอะมันจะเอาที่ไหนมา smooth ใช่ไหมแต่ว่ามันก็คุ้มที่เราจะถูลู่ถูกังกันไปอ๋อเดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว <laughs> ก็จริงๆก็อยากทำมานานแล้วค่ะจริงๆก็อยากมีแพลตฟอร์มไหนก็คือเราก็อยากลองทำไปหมดแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นอีกยุคนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่า ก็ไม่มันไม่มีเวลาคิดอะเออไม่มีเวลาได้ทำเอาจริงๆถามว่าครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่สุดไหมก็ไม่ได้พร้อมแต่ก็รู้สึกว่าเออมัวแต่คิดเยอะก็ไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็เสียดายคอนเทนต์ เออเสียดายว่าเออเราก็อุตส่าห์ไปอยู่ตรงนี้แล้วแล้วทำไมแบบไม่เอามาแชร์บ้างอะไรเงี้ยอืมก็เป็นตัวเราอะอยากทำอะไรก็ทำคือพยายามไม่อยากคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราเป็นเราคนก่อนนะเราจะแบบคิดอะไรเยอะทบทวนเยอะทบทวนอยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่ทำสักทีอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า กลัวตรงนั้นไม่ดีกลัวตรงนี้พลาดกลัวแบบอะไรเงี้ยแต่เหมือนพออายุมันมากขึ้นมันก็รู้สึกว่าแบบ เกิดทีเดียวตายทีเดียวเนาะก็แบบว่าเออ อยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยถ้าเก็บมะละกอเนี่ยจะต้องบอกว่ายายหนิงกำลังจะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
เออนั่นไงใช่เขาบอกจะมีช่องของตัวเองแล้ว
ใช่คุณยายก็ถ่ายไปสต็อกเยอะแล้วเหมือนกันก็กำลังจะเปิดแล้ว
โอ้มีมีการทำเทปไปด้วย
ใช่มีการทำเทปไปเลยก็คือ production เขาอะดีกว่า production เราอีกนะ
เออ
เออเขามีแบบว่าลูกทงลูกทีมมีแบบอะไรเงี้ยก็จะคอนเทนต์ฝั่งยายก็จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะก็เดี๋ยวขอดูทิศทางก่อนตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้เพราะก็คือปล่อยใจฝันไปตอนนี้ไหลๆไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันหลุดเราก็อาจจะมีเป็นอีก section หนึ่งที่แบบว่ามันสำหรับตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้ก็คือลองทำแบบ แบบเนี้ยแบบที่เป็นเราประมาณนี้ไปก่อนเลยอืม
ต้องฝึกพูดไหมคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
หรือว่าต้องไปเรียนกับ
ต้องมีวลี
คุณยายหนิง
โอ้ยยายคล่องมากนี่งงมากเออยายเป็นแบบเป็นยูทูบเบอร์แบบ
ก็คือติดตามทุกเมนูได้ในช่อง YouTube
เขาไม่ได้เขาเป็นคอนเซปต์แบบว่า farm to table เพราะว่า
อืมอ่า
นางทำสุกนางคือแบบว่าเลี้ยงไก่เองอะไรเองแบบว่าไปถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะเออก็นั่นแหละติดตามของยายอ่ะน่าติดตามของเราอีก
อ่า แต่ว่ามีผู้ช่วยก็คือหลานสองคน
ใช่บางเทปบางเทปค่ะ
ลูกค้าของคุณยายเข้าหรือยัง
ยายมีลูกค้าแล้วฉันยังไม่มีเลย
ทำไมรวดเร็วไปหมดทุกอย่าง